สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรเด่นบนประจำงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับ คลิปนี้อาจารย์วางเป็นเลขลับวงในกับชุดอมตะบนนะคะ มีสมาชิก ของทางช่องขอมาหลายวันแล้วนะคะ อาจารย์ก็ มีสูตรหลากหลายให้ชม ยังไม่ได้ลงนะคะ วันนี้อาจารย์ก็เลยขออนุญาตลงเป็นเลขลับวงในกับชุดอมตะบนให้ชมกันนะคะ ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญต่อนักเสี่ยงโชคนะคะสำหรับ3ตัว ท้ายรางวัลที่1นะคะ เรามาดูเลขลับวงในนะคะ ตั้งแต่งวดที่อาจารย์วางให้ชมนะคะ จะวางคู่กับชุดอมตะนะคะ อมตะนี่ก็ใช้ไปตลอดนะคะ ใช้ตลอดชีพนะคะ อันนี้อาจารย์เอาทำให้ชม12 งวดนะคะ ตรงเลขลับวงในอาจารย์วางให้เป็น1258นะคะ งวดนี้ก็ออกเป็น258นะ ส่วนชุดอมตะบนก็6125ก็ออก258ออก258ก็เข้าที่2กับ5ส่วนเลขลับวงในเข้ามาถึง3ตัวเลยสำหรับงวดที่2นี่ก็ ของเลขลับวงในก็0258นะคะ ส่วนชุดอมตะบนก็0569ออก อันนี้ออก235ก็มา2กับ5อันนี้235ก็เข้ามาที่เลข5ส่วนงวดที่3นี่ก็0145ออก068ก็มาที่เลข0อมตะบนก็4903ออก068นะคะ งวดที่4นี่ก็ เลขลับวงในก็5789ก็159มา5กับ9อมตะก็6125 159ก็มา1กับ5นะคะ งวดที่5ของเลขลับวงในก็0458ออก308นะ เอ้ย308นะอาจารย์มา วงผิดที่นะคะ08นะคะไม่ใช่05อย่างนี้เลข5นี้ไม่เข้านะคะ เข้ามาที่เลข8งวดที่5นี่นะคะ ส่วน ตรง อมตะนี่ก็0569ก็308เลข0มาที่เลข0 งวดที่6นะคะ1258ของเลขลับวงในก็597ก็มาที่เลข5 2781ของอมตะก็มาที่597ก็มาที่เลข7นะ ตรง งวดที่7นี้เลขลับวงใน0345ออก905มา0กับ5มาถึง2ตัว แล้วก็ อมตะก็4903นี่ก็905 905มาได้1ถึง2ตัวนะคะบางงวดก็มาถึงได้ถึง3ตัวนะชอบตัวไหนก็จัดไปนะคะแต่อาจารย์ว่าพยายามให้ติด2สูตรนี้ไว้สักตัวหนึ่งก็ยังดีนะคะ จะมีโอกาสนะคะได้ ลุ้นกันนะคะ งวดที่8นะคะ ตรง867นี่ที่ตัวออกก็ของ เลขลับนี่ก็มาที่เลข6นะคะเลข6ส่วนชุดอมตะนี่ก็867นะคะก็มีเลข8ด้วยนะคะ8 6 7ก็เข้าที่เลข8งวดที่9ค่ะ0358ออก618นะคะ ก็มาที่เลข8ที่เป็นหลักหน่วย นี่ก็0569ก็618ก็มาที่เลข6นะคะ ที่เป็น หลักร้อยนะคะหลักร้อย สำหรับงวดที่10นี่นะคะของ เลขลับวงในนี่1579นี่ก็919ก็มาที่เลข1นะคะ ส่วนของอมตะงวดนี้จะหลุดไปนะคะ8347ออก919นี่หลุดนะคะหลุดงวดที่1นะคะนอกนั้นก็จะมาทุกงวดนะคะ ยังมาอยู่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างแบบนี้นะคะ ต่อมา2งวดที่แล้วนะคะ ที่อาจารย์ให้ไปนะคะของเลขลับวงในนี่ก็2359นะคะอยู่ในจำนวน4ตัวนี้นะคะออก642ก็มาที่เลข2สำหรับของ ชุดอมตะนี่ก็6125เอามา642ก็มา6กับเลข2นะคะ เลข6กับเลข2มีตัวชนที่เข้านะคะมีตัวชน บางทีก็ ตัวชนก็ไม่มานะคะยังชนที่5ชนที่0นี่ก็มาตัวที่ไม่ชนนะคะอยู่ที่ว่าเราจะชอบตัวไหนนะคะ อยู่ที่ว่าเราทำที่เราเรียนมาทั้งหมดแล้วเราชอบอยู่ที่ตัวไหนบ้างนะคะแล้วก็มีตัวไหนที่มานะคะ สูตรเด่นอาจารย์ยังไม่ได้วางให้อีกหลายสูตรนะคะแบบ2ตัวก็มีแบบ3ตัวก็มีนะจะค่อยๆวางให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ อยู่ที่ว่าเรา จะไปชอบในสูตรไหน ก็จับไปในสูตรนั้นนะคะดูเป็นสูตรๆไปนะคะอยู่ที่ เวลาทำมันก็สวยทุกสูตรนะคะ มุมมองของแต่ละท่านแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเลขลับวงในนะคะอาจารย์ วางให้เป็นนะคะ1 2 7 6นะคะ1 2 7 6มีทั้งหมด4ตัวนี้นะคะ ส่วนตรง เขาเรียกอะไรคะชุดอมตะนะชุดอมตะ อันนี้ก็ใช้สองอันนี้ก็คือใช้ไปเรื่อยๆนะคะมาหรือไม่มาก็คิดไปนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะทำชุดอมตะให้ชมนะคะตรงนี้ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ ก็เป็น ร้อยบนบวกร้อยบนนะคะแล้วก็บวกหน่วยบน ตรงงวดที่จะออก ตรง642นี่นะคะ642เราก็เอาร้อยบนนะคะที่เป็นเลข9นี่นะคะบวกกับร้อยบนแล้วก็หน่วยบนที่เป็นเลข9ก็บวกกับหน่วยบนก็คือ9บวก9บวก9บวก9จะมี9 4ตัวเลยนะคะเนี่ยที่อาจารย์ทำไว้ให้นะคะ9 9 9 9 4 9ก็เป็น36 6บวก5ก็เป็น11 1บวก1ได้2 2บวก3เป็น5นะ แบบงวดนี้ก็ อันนี้สมุดเก็บสูตรนะคะก็ มาที่6กลับมาที่2อันนี้ สำหรับ งวดนี้นะคะเราก็มาดู เอา6 6 2 2นี้นะคะ6 6 2 2บวกกัน6 2 12นะคะ2บวก2ก็เป็น4 4บวก2ก็เป็น6ได้ล็อกเดียวกันนะคะ6 1 2 5 6 1 2 5อาจารย์ก็มาเขียนไว้ให้นะคะตรงนี้นะคะ6 1 2 5เหมือนกันเลยนะคะมา6กับ2แล้วนะคะแต่เลขนะส่วนใหญ่นะคะ มาแล้วก็อาจจะมาซ้ำได้เพราะเลขส่วนใหญ่นะอย่างเงี้ยค่ะมา8นะคะก็มา8ต่อ นะออก8 6 7แล้วก็ออก6 1 8นะคะมาทั้ง6แล้วก็ทั้ง8นะออก6 1 8แล้วก็มา9 1 9เนี่ยหมายเลข1นะคะอันนี้ออก9 1 9งวดนี้ไม่มีตัวเก่าติดมานะคะสำหรับงวดนี้6 4 2นี่อาจจะมีตัวเก่านะคะติดมา ที่เด่นๆที่อาจารย์ทำได้ก็ถ้าเป็นเด่นตัวเดียวเลข4ก็มีนะคะ เลข0ก็มีนะคะ ก็มีหลากหลายตัวเลขเลยนะคะแล้วแต่ว่ามันจะเข้าต่อไปหรือว่ามันจะหลุดเนี่ยค่ะสำคัญตรงนี้นะคะอยู่ที่ดวงของแต่ละคนนะเลือกตัวที่เข้าต่อมันก็จะถูกนะคะถ้าเลือกตัวที่หลุดมันก็ พลาดไปนะคะแต่ก็ อย่าไปคิดมากนะคะการเสี่ยงโชคไม่ใช่ทุกครั้งที่เราเสี่ยงจะต้องถูกตลอดกาลเพราะฉะนั้นเวลาเรา เสี่ยงนั้นเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะอย่าทุ่มเทมากนะคะอย่าทุ่มเทนะคะดูดีๆก่อนนะคะ เลือกเฉพาะที่ชอบ 2-3 ชุดแล้วก็มาเสี่ยงโชคพอนะคะ ไม่ต้องใช้เป็นหางว่าวนะคะถ้าเข้าก็ดีนะคะถ้าไม่เข้าก็จะเจ็บนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะก็เนี่ยค่ะ1276นะคะชอบตัวไหน มี6นะคะที่ติดที่หลัก10 ชุดพิสดารของอาจารย์นะคะ อาจจะเป็นมหัศจรรย์ไปได้นะคะ เลข6มาหรือเปล่านะคะนี่ชนตัวสองตัวนี้มีเลข6ทั้งคู่เลยนะคะ แล้วจะมีบางสูตรนะคะ ก็มีเด่นที่มี1 2อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีผสมผสานกันนะคะเนี่ย ก็เลือกตามที่ท่านผู้ชมชอบเลยนะคะ อาจารย์วางให้ชมเฉยๆนะ ไม่ได้เลือกให้นะคะ เพราะว่า อยู่ที่ท่านผู้ชมจะเลือกนะคะ เลือกตัวไหนนะของสองสูตรนี้ เอาไว้สักสูตรละ1ชุด นะคะนี่1กับ2ชนที่3ตัวนะคะ คือ1 2 6นะคะแล้วก็1 2 6นะคะ ตัวไม่ชนคือ5กับ7นะ ตัว5กับตัว7นี้ไม่ชนนะคะ อาจจะมาตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองดูซิว่า จะไปต่อไปไหมนะคะสำหรับ ชุดอมตะกับเลขลับวงในนะคะ ของเลขลับวงในนี้ที่อาจารย์ทำมายังไม่หลุดเลยนะคะ ยังไม่หลุดนะ ของบนนะ อันนี้ดูได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ บางงวดมันก็มาที่ล่างด้วยนะคะ4ตัวนี้นะ ของเลขลับวงในนี้ดูได้ทั้งบนทั้งล่าง แต่ส่วนใหญ่นี่จะมาที่บนนะคะ บนยังไม่หลุดนะคะ มีใครอยากได้สูตรไหนอีกนะคะ ก็วางมานะคะ อาจารย์ว่าจะวาง10บนนะคะ แบบสูตรมาตรฐานดูบ้างนะคะ เลือกเฉพาะสูตรที่เข้าของงวดที่แล้วที่อาจารย์วางไปนะ อาจจะมีหลุดไปบ้างสูตร2สูตรนะคะยังเข้าอีกประมาณ 4-5 สูตรที่วางไปของงวดที่แล้ว เดี๋ยวอาจจะคัดเฉพาะสูตรที่เข้ามาลองวางซ้ำอีกสักงวดหนึ่งนะคะ ดูซิว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ